นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดสุดอร่อย วันนี้สาพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านสวนต้นน้ำคาเฟ่คลองสิบหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ภายในสวน มีความเป็นธรรมชาติมากๆ พื้นที่สีเขียวเยอะ เหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดไปเลยค่ะ พร้อมบริการอาหาร เครื่องดื่มของหวานครบครัน กิจกรรมพายเรือให้อาหารปลาและมุมถ่ายรูปเช็คอินอีกเพียบเลยค่ะ ก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศด้านในอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
สวนต้นน้ำคาเฟ่ตั้งอยู่ที่คลองสิบตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีเป็นคาเฟ่เล็กๆในสวนท่ามกลางธรรมชาติมีที่นั่งหลากหลายทั้งในสวนซุ้มศาลาห้องแอร์รวมถึงที่นั่งบนชั้นสองรับลมเย็นๆก็มีเหมือนกันรวมถึงมีที่จอดรถไว้บริการภายในมีบริการอาหารที่หลากหลายและราคาไม่แพงทั้งอาหารไทยอย่างยำมหาสมุทรปีกไก่ทอดอาหารอีสานอย่างส้มตำสเต็กลาบอกไก่และอาหารอิตาเลียนอย่างพิซซ่าก็มีให้เลือกทานกันของหวานก็มีเมนูยอดฮิตอย่างวาฟเฟิลและก็ honey toast อีกด้วยร้านสวนต้นน้ำเปิดบริการวันพฤหัสถึงวันอังคารเวลา เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะสกพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในร้านคาเฟ่สวนต้นน้ำแล้วนะคะ สามารถจอดรถได้ด้านหน้าเลย เดินเข้ามาโอ้โหมีความเป็นธรรมชาติมากๆอย่างที่สาเกริ่นไปข้างต้นนะว่าที่นี่มีความเป็นธรรมชาติมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากค่ะ จุดแรกนะคะที่สาจะพาทุกคนเข้าไปนะ ตรงนี้มีป้ายด้านบนด้วยสวนต้นน้ำสามารถมายืนถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ได้ เปิดประตูเข้ามาค่ะ ด้านในนะคะ ตรงนี้โอ้โหมีเมนูเครื่องดื่มนะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นหรือว่าปั่นนะคะ ราคา สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบห้า น้ำชากาแฟหรือว่าสมูทตี้เยอะแยะมากๆเลย อันนี้จะเป็นโซนของเครื่องดื่มแล้วก็จะมีด้านหน้านะคะ มีป้ายด้วย บางคนเอ๊ะไม่รู้ว่าจะดื่มอะไรจะทานอะไร มีมะพร้าวปั่นนมสดมีสเต็กเนาะ คือเยอะมากๆจริงๆ เห็นไหมคะอ่ายังไม่พอค่ะ เดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติค่ะ ด้านในไปดูกันเลยค่ะ ที่นั่งด้านนอกนะคะเสริม อ่าแล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะมีทางเดินไปเดี๋ยวสาพาไปเจาะลึกอีกทีหนึ่ง ให้ทุกคนอ้อมมาฝั่งนี้ก่อนคืออะไร โอ้โห เป็นไงร่มรื่นนะมีต้นไม้นานาชนิดดอกไม้เยอะแยะมากจะมีซุ้มให้นั่งนะคะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเตี้ยๆแบบนี้เลยกินลมชมวิวชมธรรมชาตินะมาแบบครอบครัวใหญ่หรือว่าสองคนสามารถนั่งได้ นี่ค่ะจนถึงสุดทาง นี่แล้วก็จะมีคูน้ำนะไว้ชมธรรมชาติมีปลาเยอะแยะมากๆเลยและจะมีทางเชื่อมทางนี้ค่ะเดี๋ยวเราเดินมากัน ขึ้นสะพานไม้ไผ่แบบนี้ขึ้นมาตึ๊บตึ๊บ เนี่ยมายืนถ่ายรูปตรงกลางตรงนี้ก็ได้ค่ะ จะบอกว่าทางเข้าเนี่ยสามารถเดินเชื่อมได้หลายทางมากเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะ เดินตรงมาค่ะตรงนี้นะคะจะมีเคาน์เตอร์เนาะทรงสูงเก้าอี้ทรงสูงนั่งยาวเลยนะมองวิวอะไรก็คือคูน้ำนั่นเองค่ะมีกิจกรรมคือพายเรือให้อาหารปลาได้ตรงนี้เลยค่ะรวมถึงบางคนนะไม่อยากนั่งโซนด้านนอกเนาะอยากนั่งห้องแอร์ทางนี้เลย เปิดแล้วปิดด้วยนะเขาเขียนป้ายไว้ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องแอร์นะจะมีที่นั่งเสริมให้เนาะ ประมาณสี่โต๊ะนะคะนี่ก็สามารถนั่งได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะนั่งโซนห้องแอร์หรือว่าจะชมวิวธรรมชาติเป็นซุ้มศาลาก็ดีหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ก็ดีค่ะตอนนี้นะคะสากพาทุกคนขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นสองหรือว่าดาดฟ้านั่นเองนะจุดชมวิวจุดแรกเลยขึ้นมาปุ๊บเห็นอะไรข้างล่างค่ะมีความเป็นธรรมชาติมีสวนไม่พอนะคะมีคูน้ำสามารถมาพายเรือให้อาหารปลาก็ได้ และตรงนี้ค่ะจะมีที่นั่งเสริมให้นะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเตี้ยๆแบบนี้นะห้าตัวด้วยกันนะคะ อยู่ใต้หลังคาไม่ต้องกลัวร้อนค่ะมานั่งกันได้แบบยาวๆเลยเพราะว่าที่นี่เขาเปิดบริการทุกวันยกเว้นวันพุธนะตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่มเลยค่ะนั่งกินลมชมวิวสั่งอาหารเครื่องดื่มของหวานได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวสาขอตัวหาที่นั่งก่อนค่ะเรามาดูกันว่าที่นี่มีเมนู signature อะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะสักก็เลือกโซนที่นั่งได้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นวิวมุมสวนมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย ในมือของสาคืออะไร ฝั่งนี้ก่อนเลยนะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียวกะเพราก็ดีนะ หรือว่าจะเป็นยำ ผัดพริกแกงข้าวคอหมูย่าง รวมถึงอาหารอีสานส้มตำอะไร มีครบหมดเลยค่ะ ยังไม่พอฝั่งนี้ค่ะ จัดหนักจัดเต็มมากสเต็กนะ พิซซ่า สปาเกตตี้ สลัด หรือว่าเมนูของทอดของทานเล่นก็มี พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนะ เครื่องดื่มจะขาดได้ยังไงนะ กาแฟเนาะเป็นพวกชานมเอยโซดาเมนูน้ำปั้น รวมถึงของหวานที่ขาดไม่ได้นะคะโอ้โหที่นี่จัดหนักมากเลย วอฟเฟิลแพนเค้กนะ หรือว่าจะเป็นพวกไอศครีม honey toast มีหมดค่ะ สาเลือกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหน ขอเริ่มจากน้ำก่อนเลยนี่ ยื่นให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นน้ำฝรั่งปั่น watercress ค่ะ ราคาแก้วละ หกสิบ บาท น้ำมะพร้าวปั่นนมสดนี่ค่ะ ยื่นให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้ค่ะ ราคา หกสิบ บาทเช่นกัน สีนวลมากๆ ต่อมาค่ะก็คือน้ำสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตค่ะ แก้วละ หกสิบ บาท ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโยเกิร์ต อันนี้ก็คือนมสด brown sugar ค่ะ ในราคาแก้วละ ห้าสิบห้า บาท ชาเขียวนมสดสตรอเบอรี่ค่ะ ในราคาแก้วละ หกสิบ บาท ด้านบนนี่นะคะ ก็คือชาเขียวเนาะจะมีนมสดแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่อยู่ด้านล่างแบบนี้คือสีสวยมาก อืมเมนูอาหารจานแรกของเรานะคะ ตรงหน้าเลยก็คือเมนูผัดไทยกุ้งสดค่ะ ราคา แปดสิบเก้า บาท นี่จัดจานสวยงามมากค่ะ ดูว่ามีอะไรนี่ค่ะ กุ้งเน้นๆเลยเห็นไหมสามตัวมีเต้าหู้ด้วยนะ ผัดสีสันซีซาดโอ้ยเนื้อแน่นๆนะเฮ้ยเขาผัดแบบน้ำฉ่ำๆเลยอื้อหือกลิ่นหอมโชยมาคำแรกเรามาแล้ว นี่ค่ะ ว้าวอืมเส้นเหนียวนุ่มมาก อืม มีความเผ็ดปลายๆ ความเค็มที่กำลังดีนะกลมกล่อม กินคู่กับกุ้งบ้างนะ เดี๋ยวเอาเส้นกัน เส้นกับกุ้ง อืม นี่ ตามมาด้วย <laughs> ถือกุ้งกันแบบนี้เลยนะ อืม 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 เมนูต่อมาขออาหารอีสานแซ่บๆค่ะ อันนี้ก็คือส้มตำไทย หกสิบเก้า บาท อ่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เยอะอยู่นะ อันนี้คือไม่ได้บอกนะว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยแต่ request ได้ หรือบางคนชอบกินปลาร้าก็ request ได้เช่นกัน อืม มีความเค็มความเผ็ด มะละกอกรอบมาก อืม โอเค คือสาเป็นคนไม่ชอบทานเผ็ดมาก อันนี้คือรสชาติกลางๆ อืม คู่กับของแซ่บๆก็ต้องเป็นของทอดอยู่ตรงหน้าแล้ว อันนี้ก็คืออะไร ปีกไก่ทอด แปดสิบเก้า บาท มีมา สาม ชิ้น นี่ อ่ะให้ดูไก่ ไก่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ คือใหญ่จริงๆ นี่ ต้อง ต้องเน้นย้ำเลยนะ พร้อมกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ แล้วก็ไม่ได้ไก่ธรรมดานะคะ ทอดกรอบเสร็จเขาโรยงาขาวมาด้วย เฮ้ย หอมอ่ะ กัดอย่างนี้ได้ปะ อืม อืม มันกรอบมาก มันกรอบนอกนุ่มในแล้วมีความหอมของตัวไก่ไม่พอนะ มีความเค็มๆด้วย หอมงาจ้า กินเปล่าๆก็ได้ กินกับข้าวก็ดี หรือจะกินคู่กับส้มตำ มา <laughs> ไหลไปชาม ไปชามส้มตำนะจ้า นี่นี่นี่ มากินคู่กันแบบนี้เลย อืม อืม ต่อมานะ ก็คือเมนูยำนั่นเอง เป็นยำมหาสมุทร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มีอะไร ยกให้ดูกันอย่างนี้ก่อน คือมันเยอะ มันอัดแน่นเต็มจานมาก มหาสมุทรของจริงก็คือมีกุ้ง และกุ้งไม่ได้แบบตัวสองตัวนะ นี่ก็ยกมาเยอะแยะมาก นี่หลายตัวมากเลย เห็นปะ อ่ะ ดูสิ หลายตัวมาก ยังไม่พอจ้ะ ปลาหมึก ปลาหมึก มาหมึก มาค่ะ นี่ มีทั้งหนวด มีทั้งมาแบบเป็นแว่นมาเป็นตัวเลย เขาหั่นหั่นมาเยอะนะ มะเขือเทศ เนาะ นี่มะเขือเทศก็หลายชิ้นอยู่ รวมถึงนะ จะเป็นไก่ยอหมูยอมา คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม ได้กลิ่นความเปรี้ยวมาก่อนเลย กุ้ง ฉ่ำ ขอปลาหมึก ปลาหมึก นี่ ชอบกินหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกก็มา น้ำขลุกขลิกมาก เดี๋ยวขอน้ำ น้ำยำหน่อยนี่ น้ำยำขลุกขลิก อ๋อ อืม เปรี้ยวนำเผ็ดตามไปปลาย สเต็กลาบอกไก่ นี่ค่ะคือลาบอกไก่เน้นๆชิ้นใหญ่มากหนึ่งร้อยเก้าบาทยังไม่พอนะคะมี ขนมปังกระเทียมให้มีสลัดเนาะมีเฟรนช์ฟราย นี่อ่ะเดี๋ยวแหวกให้ดูงี้เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นอกไก่อกไก่ชิ้นใหญ่จริงเนี่ยใหญ่มาก เออแต่ตัดได้ไหมเนี่ยอ้าวจิ้มตัด เฮ้ยเนื้อนุ่มอยู่นะ ตัดง่ายอยู่เนี่ยนุ่มเลยปกติสาเป็นคนที่ตัดสเต็กไม่ค่อยจะออกหรอก แต่วันนี้ตัดได้นี่อ่ะให้ดูเห็นปะเนี่ยมีความเป็นเครื่องเทศของลาบจริงๆ อืม มีความเข้ากันอยู่นะ ระหว่างความเป็นอกไก่กับลาบเออใช้ได้ <laughs> เอาน้ำเอาน้ำเขานี่เราลูดๆน้ำ นี่กลิ่นข้าวคั่วมีความเผ็ดมีความเค็ม คู่กับขนมปังกระเทียมด้วย นี่แล้วก็ตัดไก่ด้วย อาจจะกินดูแปลกๆใช่ไหมดู นี่ตัดงี้คู่กัน เอ้ยจิ้มมานี่ดูดีดูดี อ๋ออ๋อ อืม ขนมปังกระเทียมหอมมาก และนี่ค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเป็นเมนูที่แบบหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะคะก็คือผักโขมอบชีส พิซซ่าผักโขมอบชีสชอบมากบอกเลย ตัดก่อน อึด คือมันมีหลายหน้านะซีฟู้ดก็มีฮาวายเอียนก็มีคือใครชอบหน้าไหนก็สั่งหน้านั้นนะ แต่คือชอบอันเนี้ยจริงๆจากใจ อ่ะดึงมาแบบนี้ อืม นุ่มมากเลยอ่ะตัวชีสตัวผักอ่ะอืม มีความเปรี้ยว มีความเค็มที่กำลังดี อืมกัดปุ๊บเคี้ยวเหมือนละลายในปากเลยอ่ะ บางคือทำชิ้นได้พอดีคำมาก อืม อืม มาดูในส่วนของหวานกันบ้างค่ะ หลากหลายจัดหนักจัดเต็มมาก เริ่มจากฝั่งขวามือของสาก็คือ Honey Toast ค่ะ ราคาเซตละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มีขนมปังใหญ่มากเลยนะ ไอศครีมสองสกู๊ปด้วยกันจะเลือกระหว่างสตรอเบอรี่หรือว่าช็อกโกแลตก็ได้ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีตกแต่งข้างหน้าเป็นท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ มีวิปปิ้งครีม มีกล้วยหอมราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ค่ะ ยังไม่พอค่ะ ขออีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กันนะ เป็นวัฟเฟิลสตรอเบอรี่ราคาเส้นละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ท็อปปิ้งแน่นมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสตรอเบอรี่หรือว่าจะเป็นกล้วยวิปปิ้งครีมนะ แล้วก็เสิร์ฟมาด้วยไอศครีมหนึ่งสกู๊ปค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะ หากใครยังไม่เคยมาร้านนี้นะคะ ร้านสวนต้นน้ำคาเฟ่นะ อยู่ตรงคลองสิบรังสิตปทุมธานีถือว่าไม่ไกลเลยนะคะ ลองมาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติค่ะ พื้นที่สีเขียวเยอะมาก มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์เต็มปอดนะ เติมพลังให้กับร่างกายนะ จะได้มีแรงกลับไปทำงานอาหารเครื่องดื่มของหวานครบครันกิจกรรมพายเรือหรือว่าให้อาหารปลาก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้สันต้องขอตัวไปก่อนก่อนจากกันค่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสัจจะพาทุกคนไปหาของกินอร่อยๆ ฟินๆ กับบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่า ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย ลงมือกินกันเลย อุ้ย